มาที่งานแถลงข่าวการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one To be number one Idol รุ่นที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี โดยการประกวดครั้งนี้
เพื่อสนองต่อพระดำริของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
องค์ประธานโครงการ To be number one ในการที่จะปลุกพลัง สร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนเก่ง คนดี มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ กรมสุขภาพจิตในฐานะเลขานุการโครงการ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพของสมาชิก To be number one ให้เป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าต่อสังคม ภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดา รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธาน โดยมีครูใหญ่แห่งบ้าน To be หม่อมหลวงยุพดีสิริวัลพร้อมด้วยครูนุ้ยเกษริน หลิวมนัสวี ท็อปดารณีนุชร่วมพูดคุยบนเวที พร้อมร่วมชมโชว์จากเยาวชน To be number one Idol รุ่นที่ สิบห้า และโชว์สุดพิเศษจากศิลปินตี๋ตี๋วง เด็กซ์ T-Pop สุด cute ขวัญใจน้องๆ Gen Z ที่กำลังมาแรง โดยงานจัดขึ้นณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์งามวงวาน
ดีใจมากนะคะ ที่ TO BE NUMBER ONE IDOL ผ่านมาตั้ง สิบห้า ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ สิบหก ค่ะ ก็แสดงว่าเอ่อ
ของแท้ป้า
ของแท้ด้วยแล้วก็เด็กๆรู้จักดี แล้วก็เด็กไอดอลส่วนใหญ่ที่ที่ได้เป็นไอดอลระดับประเทศนะคะ ก็มีพัฒนาการในการดำเนินชีวิตข้างหน้า เช่นเข้ามหาวิทยาลัยได้เรียนดีๆ ได้ออกมาเอ่อทำงานดีๆ เป็นที่ยอมรับของสังคม แล้วก็เป็นที่ชื่นชมของผู้หลักผู้ใหญ่ อันนี้ก็นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีทำให้ ในฐานะที่เราดูแลตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจ ป้าว่ามันก็คงมี เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ย คือเจนมันเปลี่ยนไปใช่ไหม อะไรๆเราก็ต้องก็ต้องดูให้ทัน ว่าเออเราจะดูเด็กให้เหมาะกับเอ่อปัจจุบันเนี่ยคนจะเลือกเด็กยังไงอ่าแล้วก็ป้าคิดว่าป้าอยากจะเน้นเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็คุณภาพของตัวเด็ก เพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างของเยาวชนต้นแบบ ให้ให้สมกับคำที่คำที่เป็นไอดอลจริงๆ ทุกครั้งที่รู้รู้ว่าน้องไปอยู่ที่ไหน แล้วน้องเจริญก้าวหน้า แล้วก็เป็นที่ยอมรับของพี่ๆในวงการ ส่วนส่วนหนึ่งเท่าที่ป้าทราบเนี่ยเขาจะไปอยู่ในวงการศิลปิน ดารา ไม่เป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงเนี่ย เอ่ออย่างที่ Workpoint นี่เขาก็บอกว่าที่เดินชนกันไปชนกันมานี่ก็เด็กไอดอลทั้งนั้นเลย หรือไม่ก็แกรมมี่หรืออะไรที่เป็นบริษัทหรือเป็นค่ายใหญ่ ๆ แม้กระทั่งที่ เอ่อได้ไปผ่าน การคัดเลือกที่เกาหลีก็มี ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนแบมแบมหรือลิซ่า แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยน้องได้ไปเป็น trainee แล้วก็อยู่อย่างน้อย สามถึงหก เดือน ประสบการณ์ตรงนี้ทำให้น้องกลับมาแล้วก็มาพัฒนาตัวเองต่อยอดตัวเอง ให้ไปเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นต่อไปเนี่ย มันมันช่วยได้มาก
ค่ะก็ต้องบอกว่า สิบหก ปีนี้มันมีความพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ากระแสของโลกอะไรมันหมุนเวียนของความเปลี่ยนแปลงไปตามเทรนด์ต่างๆ แต่แกนหลักแกนหลักของ To Be Number One Idol ก็คือการเฟ้นหาเยาวชนต้นแบบเก่งและดีเก่งและดีอันนี้เป็นแกนอยู่แล้ว แต่ที่เหลือออกจากนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของกระแสความน่านิยมหรือความน่าสนใจที่จะเชื่อมเยาวชนในยุคนี้ หรือน้องๆที่เข้ามาประกวดกับในรุ่นก่อนๆหรือว่าคนยุคก่อนๆในการขับเคลื่อนให้สังคมไทยเราซึ่งปัจจุบันพอยิ่งเห็นสังคมไทยเป็นอย่างนี้เรายิ่งดีใจแล้วก็ภูมิใจที่มี To be number one idol เพราะว่าได้สร้าง คุณภาพของคนเนี่ยเข้ามาในสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือปีนี้ เราเชื่อว่าเราจะได้เน้นความเป็นไทยมากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ก็พี่ว่าความเป็นคนไทยเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังมากที่สุดอยู่แล้วนะคะแต่ยิ่งถ้าเราผ่านการแสดงหรือว่าผ่านโครงการอะไรต่างๆออกไปแล้วเป็นที่สนใจตรงนั้นแหละมันถึงเกิดการบอกต่อและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงค่ะ
สำหรับปีนี้ สิบหก ปีที่ผ่านมาภูมิใจในทุกๆปีค่ะ แล้วก็ถามว่าคาดหวังอะไรไหม จริงๆ เชื่อว่าด้วยกระแสโลกที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทูบีนัมเบอวัน เองโดยป้าหม่อมหรืออะไรก็คือพวกเราก็พยายามที่จะคือเรื่องของกระแสเนี่ยเข้าใจเด็กเข้าใจเยาวชน แล้วก็เข้าถึงเขาเพื่อที่เขาเองก็จะได้ส่งต่อในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็ สิบหก ปีแล้วนะคะ ก็โอ้ ยาวนานมากไม่น่าเชื่อนะคะคือ
ไม่มีใครแก่
ใช่ นั่นแหละ
แต่หลิวยังดูเหมือนหยุดตัวเองไว้ที่สิบหก
ต่างขึ้นที่น้ำหนักค่ะนิดหน่อย ก็น้องๆมีพัฒนาการที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือตามลำดับนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรุ่นพี่เป็นไอดอล แล้วเขาก็จะพัฒนาจากรุ่นพี่ต่างๆ ตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกจนมาถึงรุ่นสิบห้า ปีนี้รุ่นสิบหกแล้วก็จะมีตัวอย่างพี่ๆไอดอลที่ทำหน้าที่ได้ดีอะค่ะ ซึ่งเขาก็ต้องไปดำเนินรอยตามพี่ๆ แล้วก็อย่างที่นุ้ยกับพ่อหม่อมที่เขาบอกคือสังคมกระแสมันก็คือพัฒนาเรื่อยๆ ทาง TO BE NUMBER ONE ก็ไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามกระแสไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พัฒนาน้องๆให้มีศักยภาพและคุณภาพที่ดีของเยาวชน
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้เข้ามาในโครงการนี้รู้สึกแบบตอนแรกผมนี่เป็นเด็กปกติเลยครับทั้งแบบเล่นอะไรอยู่โรงเรียนก็ปกติเรียนหนังสืออะไรก็แบบเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปเลยแต่พอผมเข้ามาในโครงการนี้ก็รู้สึกเปลี่ยนไปหลายอย่างครับทั้งการใช้ชีวิตการเรียนหนังสือ การปรับตัวการเข้าหาเพื่อนทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับผมแต่สำหรับผมแล้วมองว่าแบบเป็นเรื่องที่ท้าทายครับผมในการใช้ชีวิตทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ครับผม
ในความรู้สึกหนูนะคะ หนูรู้สึกประทับใจมากค่ะ ที่ได้เข้าร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของ To Be Number One Idol ค่ะ หนูได้รู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตขึ้นจากเมื่อก่อนมากๆเลยค่ะ ทั้งการเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ และก็มาเจอสังคมเพื่อนที่ดีค่ะ หนูก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆ
อยากจะบอกจากใจจริงเลยนะลูกว่า ที่ผ่านมา สิบห้า รุ่นจนเข้าสู่รุ่นที่ สิบหก เนี่ย พวกเราภูมิใจกันภูมิใจกันมากๆ เพราะว่าเด็กของเราโตขึ้นแล้วก็ได้ดีกันทุกคน ย้อนกลับไปเนี่ยหลายคนอยู่ในรัฐสภาบ้างอยู่ในที่ต่างๆ คือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินหรือดารา แต่เขามีความสามารถเขาเก่งและเขาดี ดีพอที่จะยืนอยู่ในที่ที่เขาเหมาะสมที่จะยืน แล้วเขาก็แสดงความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์กับเอ่อถ้าอยู่ในตำแหน่งหรืออยู่ในสถานที่เอ่อที่เขาทำงานที่ไหนก็ตาม ส่วนใหญ่แล้วเด็กไอดอลจะเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับของผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้าของกิจการหรือเจ้าของเอ่อสถานที่นั้นๆ อันนี้ป้ากล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่าน้องๆประสบความสำเร็จกันเกือบจะทุกคนในในหลากหลายอาชีพ